ฮันส์ เวียตซ์ คุณพ่อของ ฟลอเรียน เวียตซ์ ยืนยันว่าลูกชายของเขาไม่เสียใจเลย ที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล โดยเขาได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่แท้จริง เกี่ยวกับช่วงเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งของเขากับหงส์แดง ฟลอเรียนเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมใหม่ ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปไม่ถึงหนึ่งในสาม จนถึงตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้ เป็นกระบวนการปรับตัวที่ปกติอย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องนึกถึงในเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมของเขาแต่อย่างใด และหากดูสถิติให้ละเอียดขึ้น คุณจะเห็นได้ว่าสถิติของฟลอเรียนเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในเกมของเขานั้นค่อนข้างดีอยู่แล้ว เหลือเพียงแอสซิสต์และทำประตูที่รออยู่เท่านั้น ฟลอเรียนตั้งใจก้าวไปอีกขั้น เพื่อเป็นนักฟุตบอลที่ดียิ่งขึ้น และเขาไม่เสียใจเลยกับการตัดสินใจเลือกย้ายมาที่นี่ เขากำลังทำผลงานได้ดีที่ลิเวอร์พูล เขาตั้งตารอการฝึกซ้อมทุกครั้ง และเขาก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้ เราพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้